สวัสดีครับ วันนี้ผมนายศุภณัฐ สินบุญนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้คำสั่งนะครับ getchar นะครับ แล้วก็ getche นะครับ getch แล้วก็ gets นะครับ โดยคำสั่ง getchar นะครับ ฟังก์ชันที่ใช้ในการรับคือฟังก์ชันที่ใช้ในการรับข้อมูลนะครับ เพียงหนึ่งตัวอักษรนะครับ จากแป้นพิมพ์ และแสดงตัวอักษรนั้นให้เห็นบนจอภาพด้วยนะครับ หลังจากป้อนเสร็จต้องกด enter ด้วยนะครับ รูปแบบการเขียนนะครับ ก็ชื่อตัวแปรนะครับ แล้วก็เท่ากับนะครับ getchar นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิด แล้วก็ semicolon นะครับ อยู่ในไลบรารีที่มีชื่อว่านะครับ stdio นะครับ .h นะครับ และต่อไปนะครับเป็นคำสั่ง getche นะครับ คือ getche คือฟังก์ชันที่ใช้ในการรับข้อมูลเพียงหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวอักษรนะครับ จากแป้นพิมพ์ และแสดงตัวอักษรนั้นให้เห็นบนจอภาพด้วยนะครับ หลังจากป้อนเสร็จนะครับ ไม่ต้องกด enter นะครับ รูปแบบการเขียนนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ชื่อตัวแปรแล้วก็เท่ากับตามด้วย getche นะครับ อยู่ในไลบรารีที่มีชื่อว่า conio.h นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นคำสั่ง getch นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูลเพียงหนึ่งตัวอักษรนะครับ จากแป้นพิมพ์ และไม่แสดงตัวอักษรที่ป้อนบนจอภาพ หลังป้อนเสร็จนะครับ ไม่ต้องกด enter นะครับ รูปแบบการเขียนนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ชื่อตัวแปรนะครับ แล้วก็เท่ากับ getch วงเล็บเปิดปิด แล้วก็ semicolon นะครับ อยู่ในไลบรารีที่มีชื่อว่านะครับ conio.h นะครับ และอันสุดท้ายนะครับ gets นะครับ gets นะครับ คือคำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูล string นะครับ หรือข้อความจากแป้นพิมพ์นะครับ และแสดงตัวอักษรบนจอภาพนะครับ หลังจากป้อนเสร็จต้องกด enter นะครับ รูปแบบการเขียนนะครับ gets นะครับ จะแตกต่างจากตรงที่ gets จะมาอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นชื่อตัวแปรนะครับ อยู่ในไลบรารีที่มีชื่อว่านะครับ stdio.h นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าโปรแกรม เดี๋ยวทำให้ทุกคนดูนะครับ อย่างแรกนะครับ ต้องไปที่ไฟล์นะครับ change dir ก่อนนะครับ มาที่ etc นะครับ tp15 นะครับ ก็ new นะครับ อย่างแรกก็คือ head ในส่วนของ header file นะครับ include นะครับ stdio นะครับ .h นะครับ เนี่ยตามด้วยนะครับ include นะครับ conio นะครับ .h นะครับ void main นะครับ ตามด้วย clear screen นะครับ แล้วก็อักขระของเรานะครับ char นะครับ ผมใช้เป็นตัวแปร x นะครับ ครับ แล้วก็ printf นะครับ เพื่อให้แสดงผลทางจอภาพได้นะครับ printf นะครับ input นะครับ เพื่อนำข้อมูลนะครับ ที่เราเขียนนะครับเข้ามานะครับ นี้ปิดนะครับ แล้วก็ semicolon นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวแปร x นะครับ เท่ากับนะครับ getchar นะครับ ตรงนี้เป็น getchar นะครับ ตรงนี้เปิดปิดนะครับ แล้วก็ semicolon นะครับ แล้วก็ printf นะครับ นี่ผมจะใช้คำว่า welcome นะครับ welcome แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ c นะครับ เปอร์เซ็นต์ c นะครับ แล้วก็เป็นตัวแปร x นะครับ ก็ตามด้วยคำสั่งนะครับ getch นะครับ getch นะครับ ก็ปีกกาปิดครับ ต่อไปผมจะลอง compiler ให้ทุกคนดูนะครับ นะครับ ผมจะใส่อักขระนะครับ เป็นตัว S นะครับ ตัว S ปุ๊บ แล้วก็กด enter นะครับ โดยคำสั่ง getchar นะครับ ตัวนี้จะรับอักขระได้หนึ่งตัวนะครับ และต้องกด enter ด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ไปคำสั่งต่อไปนะครับ คำสั่งต่อไปนะครับ เราก็มาแก้นะครับ เป็นคำสั่ง getche นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด compiler เพื่อเห็นความแตกต่างนะครับ ผมจะใช้เป็นเลข 7 นะครับ นะครับ ด้วยนะครับคำสั่ง getche นะครับ ตัวนี้จะรับอักขระได้เพียงหนึ่งตัวนะครับ และจะแสดงให้เราเห็นนะครับ โดยคำสั่งตัวนี้เราจะไม่ได้กด enter นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ slash n นะครับ เพื่อให้ดูสวยงามนะครับ slash n นะครับ แล้วก็ไปดูใหม่นะครับ เลข 7 ครับ นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นคำสั่ง getch นะครับ ผมลอง compile เลยนะครับ ก็ดูความแตกต่างนะครับ ผมจะใช้ตัว R แล้วกันนะครับ ครับ ด้วยคำสั่งนะครับคำสั่ง getch นะครับ จะได้รับตัวอักษรเพียงหนึ่งตัวอักษรเหมือนกันนะครับ แต่จะไม่แสดงหลังจากที่เราป้อนตัวอักษรนั้นนะครับ และเราก็ไม่ต้องกด enter ด้วยนะครับ มันจะไม่เห็นนะครับ ตัวที่เราป้อนลงไปนะครับ ต่อไปนะครับคำสั่งสุดท้ายนะครับ เป็นคำสั่ง get s นะครับ เราต้องมาแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็น get s นะครับ ก็ตามด้วยนะครับ ตัวแปรนะครับ ตัวแปร x นะครับ แล้วก็ semicolon แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่เราก็ลบ semicolon ออกนะครับ แล้วก็มาใส่วงเล็บนะครับ ตามด้วยจำนวนตัวอักษรที่เราต้องการเขียนนะครับ ผมจะใส่ 20 นะครับ แล้วก็ semicolon นะครับ แล้วก็ตรงเปอร์เซ็นต์ c นะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ s นะครับ ก็ไปดูเลยครับ ครับ ตรงนี้ผมจะเขียนเป็นชื่อผมนะครับ SUPANUT นะครับ ครับ โดยคำสั่ง get s นะครับ จะทำงานตามที่เราต้องการนะครับ โดยก่อนจะทำงานนะครับ เราต้องกำหนดตัวอักษรนะครับ ว่าเราต้องการกี่ตัวนั่นเองนะครับ ครับ สรุปนะครับ ทั้งหมดนะครับ สี่คำสั่งนะครับ โดยคำสั่ง getchar นะครับ ตัวนี้จะรับอักขระได้เพียงหนึ่งตัวนะครับ และต้องกด enter ด้วยนะครับคำสั่งที่สองนะครับ เป็นคำสั่ง getche นะครับ ตัวนี้จะรับอักขระได้เพียงหนึ่งตัวนะครับ และจะแสดงให้เราเห็นนะครับ โดยคำสั่งตัวนี้เราจะไม่ได้กด enter นะครับ สามนะครับคำสั่ง getche นะครับ ก็จะได้รับคำสั่งก็จะได้รับ ตัวอักขระเพียงหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับ แต่จะไม่แสดงหลังจากที่เราป้อนนะครับ และเราก็ไม่ต้องกด enter ด้วยนะครับคำสั่ง gets นะครับ จะทำงานตามที่เราต้องการนะครับ โดยก่อนจะทำงานเราต้องกำหนดตัวอักษรว่าเราต้องการกี่ตัวนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ